สวัสดี สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เงียบหายไปสองสามวัน <laughs> เนื่องจากอาการเหนื่อยเพลีย สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งล้านดวงใจ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันนะคะ อ่ะ ป้าวัน สวัสดีค่ะป้าวัน ป้าวันขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหมป้าวัน มาฟังเพลงก่อนนอนป้าวัน เดี๋ยวจะกล่อมให้นอน เหนื่อย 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 ทำงาน ใจนะคะ มาจอดฟังเพลงเพราะๆนะคะ อยากฟังเพลงอะไรลงคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าร้องได้จะร้องให้ฟังเนาะ มีหัวใจคาราโอเกะ ลุงไล่ เจ้ายังว่าท่านหลับท่านนอนอยู่ติลุงไล่ เจ้าก็สิมาอึดแท้ เท่าแล้วดูแลสุขภาพ ขึ้นมาบ่ ขึ้นมาจวดน้ำจากสองสามเพลงบ่ลุงไล่ ขึ้นมาบ่ ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวสิลงลิงให้ลุงไล่มา ข้างข้างข้าง เอาข่อยข้างแล้วบ่ โอ้ ข่อยบ่ฮู้ว่าคอมตัวนี้เป็นหยังมันมักค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยลงลิงให้เจ้าก่อนลุงไล่ บ่ครับ บ่บ่นี่คือบ่ขึ้นเป็นบ่ลุงไล่ เดี๋ยวก็ต้องลงเวทีใหม่ขึ้นมาใหม่ ข่อยบ่ฮู้ว่าโทรศัพท์ไอ้ คอมเครื่องนี้มันยามข่อยขึ้นมันสิมักค้าง บ่รู้มันเป็นหยัง โอเคโอเค ขอบคุณหลายๆลุงไล่ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาฟังเพลงม่วนๆบ่ได้ยินเสียงเพลงก็โดนแล้วบ่เจ้า ยังแหบคือเก่าตามปกติ ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอ ฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อนตัวเขา ให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจ ได้ไหม จะบอกยังไงว่าฉันไม่ใช่ใครคนนั้น ยิ่งดูยิ่ง ยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉัน ยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเงาไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉันสวัสดีน้องอ้อย เงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่จะคาดฝัน อยากจะรู้จะยังรักกัน ยังต้องการ หรือร้างรากันไป ลุงไล่นอนหลับฝันดีเด้อลุงไล่เด้อ ขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยน้องออย ไม่มีเสียงดนตรีโอ้ยเนาะ เอาเอาไม่เอาไม่สินะ ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอเห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอ ฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อนตัวเขา ให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจ ได้ไหม จะบอกยังไงว่าฉันไม่ใช่ใครคนนั้นน้องเพิ่งกลับมาถึงจากแคมปิ้งจะพิสูโอเค ยิ่งเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉัน ยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอ รู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่ อยากจะรู้จะยังรักกัน ยังต้องการ หรือร้างรากันไป ดนตรีมาแล้วจ้า ความจริงของเรา ฉันต้องรักเธอ ในความจริงที่เจอ ฉันต่างกันแค่ไหน ความจริงของใจ ฉันรักเธอมากเกินไป ต้องเก็บเอาไว้ ปิดใจไม่บอกเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจ ได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ใคร คนนั้น ยิ่งให้ความรัก ยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉัน ยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็น ไม่ใช่ที่เป็นที่จะคาดฝัน อยากจะรู้จะยังรักกันยังต้องการ หรือร้างรากันไป น้องออยไปแคมปิ้ง แม้ดูเหมือนเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉัน ถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่จะคาดฝัน อยากจะรู้แต่ยังรักกัน ยังต้องการ กันไหม หรือจะไปจากกัน เพราะจ้าขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ สวยๆนะคะ แล้วก็เสียงตบมือมาด้วยจากน้องออยนะคะ เพราะเพราะเพราะน้องออยบอก น้องออยอากาศว่าดีเลยเนาะน้องออยเนาะไปแคมปิ้งเป็นยังไง สงสัยต้องเจออากาศไม่ดีแน่ๆเลยใช่ไหมน้องออย เพลงอะไรอีกเนาะ บุพเพสันนิวาสนี่จะร้องได้ไหมฮะ ใช่ค่ะคุณสุฝนตก เพราะว่าอากาศอากาศช่วงนี้แทบจะทุกทุกที่เลยน้องออย โอ้โหเมื่อวานนี้ ลมแรงมาก พี่ไปทำงานคุณลูอิสโอ้ย วันนี้ดีใจจังเลย สวัสดีทั้งสิบสามล้านดวงใจนะคะสวัสดีคุณลูอิส สวัสดีวันละช่องไอสิงห์ขนองนานะคะ ขอบใจน้องออยไม่ได้เจอนานอมอ my friend hello my friend thank you for coming my friend thank you so much สวัสดีเบ้าใจ อืม คนเลี้ยงหอยแอมมักหมีเนาะค่ะเนาะอืม เบ้าใจนี่คนเลี้ยงหอยมักหมีเด้อ โอเคทักทายทุกคนแล้วนะคะขอเพลงกันมาได้คุณหมอก็บอกว่าประกาศประกาศหาคนเสียเด้อค่ะเด้อ คุณหมอ อัน เราส่งข่าวอยู่หลังบ้านแล้วว่าเรายุ่งหลายว่าซั่นเขาบอกว่าเรา เราเว้าอีหลีคือเว้าเล่นเด้อ แต่เราบอกเราบอกก็ยุ่งหลายช่วงนี้ว่าซั่นยุ่ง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 ว่าซั่นว่า ยุ่งกันคือจังยุ่งตีกันนี่ล่ะคุณหมอซั่น อันคนเสียนั่นแหม มา ขอจัดเพลงให้คุณหมอนะคะ หนึ่งผลงานเพลง นานเท่าไหร่ก็จะรอนะคะ น้องเมย์อุ้ยลืมน้องเมย์สวัสดีน้องเมย์ สวัสดีคุณพี่โอภาสด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ยาอบสวัสดีค่ะยาอบอู้ยาอบยังไม่นอนอีกเหรอคะยาอบ ลุกขึ้นมาเยี่ยวบ่ยาอบจ๋า มา เดี๋ยวจัดเพลงให้ฟังนะคะพี่ นานเท่าไหร่ก็จะรอคาราโอเกะ เพลงนี้ก็ขอมอบไปกับคุณหมอนะคะส่งต่อให้ใครบางคนนะคะ ถ้าฟังอยู่ก็ให้รีบกลับมาสามีคุยบางคน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึง เขียนคอมเมนต์กันไปก่อนเด้อเดี๋ยวอันขอว่างลิงก์ให้น้องเมย์แป๊บนึง เพราะว่าน้องเมย์ขึ้นหน้าบ้านบ่ได้ น้องเมย์ขึ้นหน้าบ้านไม่ได้ น้องเมย์ดูสิเห็นหรือเปล่า ลงแล้วเด้อน้องเมย์เด้อ เบ้าใจไปชุดมาดู เอาใจยากเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะเสียงของหัวใจนะคะ เสียงของหัวใจคาราโอเกะ ป้าวันของ เงาที่มีหัวใจมาแล้วเดี๋ยวเรามาฟังผลงานเพลงเสียงของหัวใจ นะคะ ขอบคุณทั้งสิบสองล้านดวงใจกลับไม่ได้ สวัสดีน้องเมย์นะจ๊ะน้องเมย์ ขอบใจนะน้องเมย์ที่ขึ้นมาเป็นเพื่อน
สวัสดีค่ะพี่สุ สวัสดีค่ะพี่สุ
เดี๋ยวพี่ขอร้องเพลงต่อเลยด้วยน้องเมย์ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง
ตามสบายเลยค่ะสบายเลยค่ะ
พี่สุร้องเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพักนั่นก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าอะไรนะ เอ่อพี่สุร้องเพลงใบสมรสหมดอายุให้พี่หมอ แทนน้องหน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวต้องไปฮัดน้องออยโอเคใบสมรสหมดอายุใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปฮัด <laughs> โอเค เบาใจเพลงนี้ก็อยากจะมอบให้กับเบาใจนะอีกหนึ่งผลงานเพลงน่าจะเข้ากับเบาใจนะเนี่ยกลับไม่ได้ ไปไม่ถึง สวัสดีคุณวันเว <laughs> รักคือการให้ ให้บ้านให้รถให้ที่ดิน <laughs> ฉันรู้ว่าเธอรู้ และฉันก็ดูรู้ มันดูว่าเรื่องเราเริ่มไปกันใหญ่ ว่าจะรู้ก็เริ่มพัวพัน ปล่อยให้รักกันได้ยังไง ทั้งที่เธอ อยู่กับเขาคนนั้น ไม่รู้ว่าใจคิด ไม่คิดว่าใจเพ้อ เวลาใกล้ๆเธอ หัวใจมันสั่น ในสมองว่าให้เลิกไป แต่ลึกๆหัวใจต้องการ แล้วฉันจะยืนอยู่ที่ตรงไหน กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไป ทางไหนดี ฉันรู้ว่าเธอรัก รักเขาออกปานนั้น เรายังมารักกัน พวกคนใจอ่อน